เจ้า วันนี้อันพาทุกคนมาเก็บผลไม้นะเจ้า มาดู เฮาเก็บผลไม้ในเมืองไทยอะ จะได้ค่าแรงวันละกี่บาทนะเจ้า ผู้หญิงก็วันละ 250 นะคะ ผู้ชายวันละ 300 นะเจ้า ถูกขนาดเลยเนาะ อันนี้ก็ผลไม้ของบ้านเฮาเนาะ หน้านี้เป๋นหน้าลำไยนะเจ้า งานสวนนี่ก็หนักพอสมควรนะเจ้า แดดฮ้อนฮ้อนนะเจ้า อยู่ประมาณ 37 องศานะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปดูวิธีก๋านเปิ้นเก็บลำไยกั๋นเนาะ ว่าเปิ้นขึ้นเปิ้นฮานเป๋นจาใดนะเจ้า มาดูวิธีก๋านเก็บลำไยกั๋นนะเจ้า วันนี้ก็กี่คนเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคนนะเจ้า มีน้ามาช่วยสองคนเนาะ มีน้องมาช่วยคนนึ่ง แล้วก็พี่ชาย พี่สาว พ่อ แล้วก็อันนะเจ้า โอ้ย แรงงานที่ทำงานช้าที่สุดก็น่าจะเป๋นอันนะเจ้า ยังบ่สู้แดดแต๊เตื้อเนาะ บ่ต๊าเตื้อนะเจ้า อันนี้ก็คือมาช่วยเนาะ แต่ก็ช่วยทั้งวันแหละเจ้า อันนี้ก็เป๋นวิธีเก็บลำไยนะเจ้า อันฮานก็ฮานเนาะ อันตัดก็ตัดนะเจ้า ใช้เลื่อยตัดก็มีนะ ใช้มีดตัดก็มีนะเจ้า อันตังลุ่มนี่เปิ้นฮ้องเลาะกิ่งนะเจ้า เลาะกิ่งใหญ่ๆ หื้อเป๋นกิ่งน้อยๆ นะ คนเก็บจะเก็บง่ายนะเจ้า ส่วนอันบนนั่นก็ฮานกิ่งใหญ่ลงมานะเจ้า แต่ถ้ามันเป๋นลำใหญ่ๆ เลยอะ ก็ใช้เลื่อยยนต์ตัดนะเจ้า แบบนี้นะเจ้า งานเกษตรกรเนาะ เหงื่อบ่ออกบ่ได้สตางค์นะเจ้า ก็ได้นักได้น้อยขึ้นอยู่กับปริมาณตี้เฮาทำนะเจ้า ทำนักก็ได้นักเนาะ ทำน้อยก็ได้น้อยนะเจ้า ทำน้อยก็บ่เหนื่อยนะเจ้า ถ้าทำนักก็เหนื่อย เหนื่อยจะอี้นะเจ้า บ่ได้พักสักวันเลยนะเจ้า แล้วมันเป๋นงานตี้ตากแดดเนาะ ยิ่งผลผลิตออกพร้อมกั๋นเนี่ยเจ้า คือแรงงานหายากมากนะเจ้า บ่ใจ้ว่าบ่จ้างแรงงานเนาะ อันนี้ก็จ้วยกั๋นต๋ามภาษาปี้ต๋ามภาษาน้องเนาะ เป๋นธุรกิจครอบครัวนะเจ้า คือครอบครัวใผครอบครัวมันเลยนะเจ้า แบบจ้วยกั๋นบ่ได้เนาะ เอามื้อเอาวันกั๋นบ่ได้แล้วนะเจ้า คือถ้าหน้าลำไยเถอะ มันมีแบบ มีทุกคนมีทุกบ้านนะเจ้า ทุกคนก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะเจ้า เก็บของใผของมัน ถ้าบ่ตันก็อาจจะร่วงหล่นไปนะ เดี๋ยวอันจะพาดูตี้มันร่วงนะเจ้า อันนี้ก็คือผลไม้ตี้แบบร่วงลงสู่ดินนะเจ้า ก็คือเฮาเก็บบ่ตันนะเจ้า เฮาเก็บผลผลิตบ่ตัน ด้วยปริมาณของคนเฮาก็น้อยนะเจ้า แล้วก็สวนก็เยอะนะเจ้า ก็ร่วงลงไปก็คือร่วงนะเจ้า บ่ต้องกึ๊ดหยังเยอะนะเจ้า ก็ปล่อยผ่านนะเจ้า มันร่วงลงไปแล้วเนาะ ก็ก๋ายเป๋นปุ๋ยของปี๋ต่อๆ ไปแล้วกั๋นเนาะ ห้ามกึ๊ดเยอะนะเจ้า มันเป๋นความผิดของเฮาเอง เฮาเก็บบ่ทันเนาะ เปิ้นหน่วยหื้อแล้วนะเจ้า อาชีพเกษตรกรก็ประมาณนี้ละเจ้า อันนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วเนาะ มาตั้งแต่ 8 โมงเช้ากลับ 5 โมงเย็นเนาะ สมุนก็นั่งท่าแล้วนะ เมื่อใดจะปิ๊ก ค่ำแล้วนะเจ้า อันนี้ก็จะเดินทางปิ๊กกั๋นละเจ้า จะกลับบ้านละ อันนี้เดินทางไปเถียงนานะเจ้า ไปเก็บข้าวเก็บของก็จะเมือบ้าน เดี๋ยวปะกั๋นตี้บ้านเนาะ ดูแม่ว่าทำกับข้าวกับป๋า แม่ทำกับข้าวไว้รอทุกวันเลยนะเจ้า อันนี้คือผลงานของเฮานะเจ้า 10 กระสอบนะเจ้า วันนี้เนาะ ผลผลิตต๋อนนี้ก็เหลือ 13 บาทนะเจ้า จาก 18 19 บาทนะ ต๋อนเมื่อต้นเดือนเนาะ ต๋อนเฮาเก็บกั๋นเนาะ เมื่อต๋อนคลิปแรกๆ เนาะ มาถึงปลายๆ คลิปนี้รู้สึกว่าเหลือ 13 บาทแล้วนะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้เต้าอี้นะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามตวยกั๋นด้วยเน่อ เจอกั๋นคลิปหน้าเจ้า